พี่เปอร์พี่ว่าไหมใบไม้ที่โรงเรียนเราโคตรเยอะเลย เราสามารถนำไปทำอะไรได้บ้าง
เราสามารถนำไปทำปุ๋ยหมักได้
หยุดก่อนนะ อย่าเพิ่งเผา ฮะทำไมจะเผาไม่ได้ล่ะ คุณเฟสรู้ไหมในเศษใบไม้ ของหนึ่งต้น ย้ำว่าหนึ่งต้นเท่านั้นนะ ถ้าคุณเฟสเผาจะทำให้เกิดก๊าซจะทำให้เกิดก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์
ถ้าไม่ให้เผาเราจะให้ทำยังไงล่ะ
เศษใบไม้ที่น้องกวาดแล้ว น้องสามารถนำไปทำเป็นปุ๋ยหมัก หรือเอาไปสุมไว้บริเวณโคนต้นไม้ จะกลายเป็นปุ๋ยแก่ต้นไม้ต่อไป รดน้ำจุลินทรีย์และผสมปุ๋ยคอก และทิ้งไว้หนึ่งเดือน เราก็สามารถนำออกมาใช้ได้แล้ว
อุ้ยพี่เปอร์ทำไมมันโตไวจัง
ลูกใหญ่ซะด้วย
เพราะว่าเราใส่ปุ๋ยหมักใบก้ามปูที่มีสารอาหารไนโตรเจนที่พืชต้องการเลยทำให้พืชเจริญเติบโตเร็วขึ้น
โห
ว้าวเยี่ยมมากเลย
เยี่ยมมากเลย